แต่ถ้าหนูเจอปั๊บวันเวลาที่ปั๊บ
นั่นแหละตอนนั้นอ่ะหนูกำลังคิดอยู่ว่า
อ่า ตอนเช้าก็มีรุ่งเช้าหนูไม่ไป
ใช่ตอนเช้าหนูที่ไปทำงานหนูกะว่าเอออีกวันดีไหมหรือว่าจะ
อืม อืม
หรือว่าจะไม่นะที่ทำงานหนูก็คิด
ไม่คือเจตนาหนูอะ หนูไม่แล้วแหละเพราะมันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วเข้าใจไหม
ใช่
ใช่พอเวลามันเกินเจตนาเรามันชัดศาลมันจะดูว่าเฮ้ยคุณเกินเวลาเท่าไหร่เอาไปต้องสต็อปจ่ายตังค์
เชิญ เชิญไปหน่อย
เชิญไป
ก็คือต้องไปอยู่นู่นเลยเหรอคะหรือว่า
ไปที่บ้านไปเอาของมาเอาให้หมดไป
ได้
อืม ฝรั่งเศส
หนูหนูไม่ใช่หนูไม่รู้จักเพราะว่าหนูเพิ่งมาทำงานมา
ว่าเหรอ มีการ โอเคไหม
โอเคโอเคพี่ นั่นนะ
อะไรนะ
ได้ได้ได้พี่
ไปเข้าไป ไปบันทึกวิดีโอ อาจารย์อาจารย์ไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งข้ามไปก่อน
เปิดไฟก่อน
อย่าเพิ่งข้ามไปก่อนเอาเปิดไฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ออกมาก่อนเอาบอกบอกปีก่อนว่า เอามาเก็บไว้ตรงไหน
อยู่ในกระเป๋าซิในตะกร้า เพราะว่าหนูก็เพิ่งเจอมา
กับกระเป๋าซิปในตะกร้าตังอยู่ไหน
ค่ะเดินเข้าไปก็ได้ค่ะเพราะว่าไม่ได้
ฮะ
ลองนำเข้าไปเลย
ไป
น้องนำเข้าไปนะน้องอนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้านะ
ค่ะ ค่ะเข้ามาได้
โอเคเอามา เอาเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ตรงนี้นะค่อยบันทึกวิดีโอ
ได้
อยู่ไหน
ในนี้คือ
อยู่ในกลาผ้าใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ในรือผ้าโอ
เอาหรือผ้าออกเอา เอาหรือผ้าออก
ใน
เอาอยู่ในนี้นะ
ค่ะ
เอาใส่ไว้ในตะกร้านั้นนะ
ค่ะใส่ในมือของตัว
อยู่ในทุ่งอยู่ในตะกร้าที่กูเอาออกมาออกมา
เพราะว่าเราเดิน แต่ว่าอยู่แค่นี้ไงมันแย่ออเลย
เอา เอา เอาตังตังเอาตังอยู่กับน้องใช่ไหมเอามานี่มา
ค่ะ
เอามาข้างนอกไปฝาข้างนอก นี่บัตรไอ้มดอยู่ในนี้ใช่ไหมน้อง
บัตรเข้าอยู่ในนั้นเดี๋ยวหนูขอลองถามก่อนค่ะ
เครดิต มันมี credit card หมดนะโอเคโอเค
ใช่ค่ะมีบัตร
ดูดูด้วย
กับบัตร เอ่อใบขับขี่
ปิดปิดพัดลมก่อนนะ
เอาชื่อไปดิเอาชื่อไป โอเคมามาขอโทษนะมัน ล้างไปล้าง
ไปไม่มีใครเยี่ยวค่ะ
เออจ่ายได้มั้งบ้าน
เอาไปคือข้อ
อืม ไอ้น้องพีเข้ามาอยู่ในกล้องนะ นี่บัตรเข้านะเอาวางเรียงนี่นะ นี่อยู่ในนี้นะ เอาบัตรเข้าวางเรียง เอาตังเข้าออกมาหมดนะ แต่ว่ามันเพื่อน้องเราไม่มีเงินพอดี
ใช่คือหนูกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินพอดีขึ้นไงหนูไปเจอไงก็เขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะก็เข้าใจว่ามันพาที่แต่ว่ามันก็เผื่อที่จะเข้าเข้ามาห้าแต่ว่าหนูก็ให้เราเร็วหนูก็หนูก็คิดว่าเออตอนเลยจะเอาไปคืนดีไหมหรือว่า
อ่า อ่า ครับ
หรือว่าจะเก็บไว้ซึ่งซึ่งหนูว่าเดี๋ยวหนูจะลองสัก
อืม
สองสามวันอะเก็บไว้ให้ได้มาที่สุดก่อนซึ่งจะทำมาวันที่สิบห้าได้อ๋อถ้าพอเรารู้สึกไม่ดีเราจะไปโรงพักเช็คอินน่ะ
ครับครับ อืม
ซึ่งก็ว่าจะติดตาม
แต่ไม่แต่รู้สึกไม่ดีซึ่งเราไปโรงพักซึ่งเราไปห้องเขาไปใช้ไปแล้ว
ก็รู้สึกไม่ดี ชาไปก่อนมีของป้ายังไม่ออกค่ะ
ครับครับ ทั้งหมดมันเมื่อเราได้
นี่มันถึงกับมีแบ่งร้อยถึงก็แบ่งยี่สิบ
อ่า
อันนี้เรียกสิบสี่ร้อย
ซึ่งน้องชายไปที่บ้านแล้ว
ตอนนี้เลือด
ตอนนี้เลือดอะไรเอา
ไม่ไม่
อ่าน้องเอาไปซื้ออะไรมั้ง
ก็ซื้อของ
เอาผมต้องต้องอธิบายดีเลย
ซื้ออาหารแล้วก็ข้าวอะไรแบบนี้
นะ
ข้าว